อ่านโอ้ดอกนี่ไหม โอ้
ปาด
ดอก อ่าน
นั่น
แกเขาอีกข้องหันละ ทำไมก็หัวเขา
อ่านเออเอ้ยดอกเนี่ย เอามาเบิ่ง นะครับ นี่มันต้องสี่ครับเนี่ย
นั่น
อ่านเอ้า นี่นี่นี่ครับนี่
สวัสดีครับช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube วิถีชาวบ้านอีสานพาม่วนมาพบมาพ้อกับบ่าวบอมคือเก่าเหมือนเดิมนะครับนะคลิปนี้บ่าวบอมก็สิพาพี่พาน้องลงน้ำคือเก่านะครับเนาะไปยกสะดุ้งนะครับก่อนจะเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบอมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะพี่น้องเนาะ ว่าบ่าวบอมอัพคลิป ใหม่ๆเนาะครับเนาะพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดก็สิได้เข้ามาเบิ่งนำกันนะครับ อ่ะ สิเป็นจั่งใดนะครับสิหมานหรือบ่หมานครับก็ติดตาม มาลุ้นมาเบิ่งมาชมกับบ่าวบอมนะครับเนาะไป
เที่ยง อ่าน หนึ่งตัว เป็นปลาลูกปลานิ่นบ่เจ๋ง
บ่ละไปกาตั้งแต่
ปลาอีกา
โอ้ปลา
เสียมสั้น <laughs> คือยังเสียมสั้น ปลาอีกา
ปลาเต้นออก
เขาเอาหยังมาใส่
ไม่ตายนี่หนึ่ง
ลุก
ตัวไหนใหญ่กันเลย
นั่น
อ่านนะ หนึ่งตัว สองตัวคนนั้นเนี่ย โอ้หมาแล้วพี่น้องมาเลย แล้วก็บอก
ก็ถือใจหลายเส้นได้
ก็ได้หมก เดี๋ยวเพิ่นสิว่าให้ล่ะมีแต่ทายอื่นยกกันแต่ของบ่มายกจักเที่ย <laughs> นั่นก็ขอสะดุ้งย้ายเด้เด้ยืนอยู่ฟังเถอะย่างก็ไปทายนำบ่เข้าว่าซั่น ปาดจืน
ปลาไม่ยากคนรอเนาะ คนรอดีมากขวดขวดเยอะ อยู่ที่บ้านไหนที่บ้านมันทานนะท่าน ไว้น้ำหวานท่านที่น้ำหวานที่ผู้เฒ่าหัวคุ้ม ไอ้เราคล้องออกไอ้ละบ้า
เดี๋ยวเนาะปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย
ย่า เอาไม่ขี่ปีไหมท่านไม่ขี่มาทำไม มาถึงหัวย่านี่แหละท่าน เอาเลี้ยวมาแล้วมาถึงหัวกูอยู่ที่นอน
เป็นจังไดก็ไม่ได้บ่เนี่ย น้ำพัดบ่
แม่มาเที่ยวคนรับจ้าง
น้ำสิพัดสะดุ้ง
โอ้
ไปไม่ได้เอามารถน้อยเอาให้ดอกเขาดอก
บ่ได้บ่ได้ ครับ
มันจำขาได้ มันหัวตกขา
อืม
ได้
มา อืม
แต่อีหลีนะตำขาสะดุ้งแบบ ยกขึ้นนี่แบบแตกสวดออกข้างๆหมดนะ ไม่ได้จากตัว แตกออก
ว่าน้ำมีป่าก็มีเนาะ
เมื่อนี้ยกเล็กยกหวานปลาคอเต้นออก
มันบ่เข้าว่ามันเพิ่นใส่ คอนโดดักไว้เพิ่นบ่ ปลามันเลยบ่ลงมา
มีแต่ปลาขึ้นนะเพื่อน ใส่คอนโดไว้แล้ว ปลาขึ้นมาน้ำหมกแล้วจะมาถึง
เอาขึ้นเงียบแล้วบัดทีนี้
มันตกแล้วนี่ทายจอบไปเล็กน้อย เลาะไปได้
อืม
รอบนี้แท้ๆปลาข้อใหญ่ อันนี้ปลาข้อใหญ่ อันปะ โอ้มันตุ่มไข่ปลา
พุ่นน่ะป่ามันไม่ของมันโดด นก
รุ่นน่ะยกมาเลย
นั่นอีปูพร้อม
ปูมันกินปลาข้างในปล่อยเลย
ปล่อยออกอีบัว
ตัวผู้
ตัวผู้
ดึกบนห้องน้ำ
มาแล้วคนนะ
มีซีรีส์อยู่
ยายยกคือจังได้อยู่ เจ้ายกคือจังได้อยู่หั่นดอก
บันทึกอยู่บ่
บ่หมองหันหน้าบัด
เดบิต
ลูกสาวไปยกคือจังบ่ได้หั่นดอก
แล้วมั่งอยู่พุ่นน่ะยาย
มีซีรีส์ว่าท่าน ไปพูดนะ
มันไก่พอผมลงตั้งอยู่ ป่ามันแล่นไก่เนาะ
ปลาเล่นไกล
นั่น เอาละ เอาละ <laughs> แล้วโอ้ น้อยๆทยอยเข้า ใกล้ๆใกล้ๆ ปลาสวบบ่ อันฝนตกมาแรงพี่น้อง มืออื่นแห่งสีมีรุ่นครับ ปลาข้อใหญ่ มาอ่าน เอาแล้วเอาแล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่น้องมกแซบครับนี่ หากินแบบวิถีชาวบ้าน บ่เน้นใหญ่นะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะ บ่เน้นตัวใหญ่ ขอให้ถือเรื่อยๆก็โอเคแล้วนะครับ ตัวน้อยๆมกค้ำเขาจำเบิดโตแล้วตัวใหญ่มัน ได้ใหญ่กลางมันพี่น้อง เฝ้า เฝ้า เฝ้าโยกขวดว่า มันยังไม่ตีขาสะดุ้งมันปึ๊บนึงเลย มันปลาคอใหญ่บ่ มันมาหรอปลาคอใหญ่น่ะ นั่นต่อมาแล้วอ้าน่ะ เอาตัวเดียวกระโดดเนาะ ป่ามันก็บ่หลายนะครับน้ำบ่คือจังเขื่อน ป่าธรรมชาติ ปีแล้วนี่แล้งหลาย เพิ่งจะมีน้ำปีนี้ ป่าก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดนะครับมีแต่ป่าน้อย
มาเปลี่ยนสะดุ้งใหม่แล้วบ่
มีของยายเพิ่นนะครับเพิ่นกำลังสิมายกครับครับสะดุ้งน้อยเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็ถือปลาคอใหญ่พี่น้อง ยายเพิ่นถิ่มไปโดนแล้วมันมาไข่ใส่แล้วนะ ไข่ใส่สะดุ้ง
มันเข้าไปมันปวดไปนั่นล่ะมันได้ปากประตู
ครับ
ว้า นอนล่างๆตัวนึงเลย
เอาไปโดนกับบ่คือนะมันออกจากสะดุ้งก่อน เออ
น้ำ
อ่านเอ๊บ สาม
นั่นยายยุกของเธอมาละอันนี้คือ
แม่นไปใส่คือปากกระบอกนะ
แม่ก็เป็นน้ำมันละแค่ตัวนึงแล้วเดี๋ยวแม่มันไม่ใช่
คือเรียกตัวน้อยๆแท้ เห็นว่าก็อยากถือกี่ได้ตัวใหญ่ก็ได้ ครับ
แม่เด้อตัวนึงเด้อตัวนึงเจ็ดองค์นึงเด้ออ่านเนาะ แล้วตีนแล้วแท้แม่นี่ก็ได้ แล้วก็ไปนั่งก็บัดนี้ เนาะ
มาลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆครับ ย่ายเพิ่นย่ายมองเรามาปากคอแล้วบัดนี้ ปากจะเลื่อนขึ้นมาทีได้บัดนี้
นั่นนั่งมันตาย
มันเต้นอยู่บ่ครับเนี่ย
บ่เต้นมันแล่นเข้ามาลื้อเป็นหมู่แล้วมันต้องแยกออกคนละข้างนะ
อ๋อ
ทำต้องฟังไปนะ แล้วสะดุ้งตั้งบ่แก่ปะนี่
อืม
สะดุ้งน้อยหลังเที่ยก็แก่บางเที่ยก็บ่แก่
คนน่ะ
แก่แบบนี้
ปลาบอน
เดี๋ยวนี้ก็แก่แล้วนี่ สองเที่ยมันก็แก่หมดแล้วละอัน ที่ลงน้ำท่วนละ ไม่ก็ไป แก่เขาอีกข้อเหมือนกันละ ทำไมก็หัวเขา
อ่านเออเอ้ยดอกเนี่ย เอามาเบิ่ง นะครับ นี่มันต้องซี่ครับเนี่ย นี่ผู้เดียวแล้วพี่น้องมาเลยเอา รักปากทอเลยครับมื้อนี้ เอา
เขาสะดุ้งแล้วนะยกแค่
รุนไหมนะครับเนาะ ตานี่อีกคือเก่า นี่มันบ่อนอยู่ได้บางทีก็ได้
เอายกดู ยก
เอาเลยบ่ เอาเลย
บาละสองจก วาด อีนี่น้อยกันแน่ฟังสิอีนี่น้อยนี่ก็ได้
มาของย่ายนะครับบัดนี้ พอไง
โอ้ย ยกแต่ก็ถูกกันละ
ยกได้แล้วก็แล้ว
เดี๋ยวบ้านมันลำบาก เดี๋ยวจะได้นั่งได้นอน
โอ้ยเนี่ย
นั่น
อ้าวปะบู
แม่นอีหลี
เอาแล้วไอ้น้อง
ปลาบู
ปากกาพร้อมตัวนึง ไปกินปลาน้อยปะล่ะมันเนี่ยไว้มันละ ปลาคอมันตกมาแล้ว ปลาบูมาแล้วนะ
บ่แก่ที่แค่นั้นตัวมันแก่แล้วนี่
เรื่อยๆนะพี่น้องนะรุ่นเรื่อยๆ มันว่าบายป่ามันสิมาว่าซั่นครับ
แตะ ปานกลางติ
คือยกหลุยยกหลุยเนาะฟังกันนะ ยกหลุยบ่ ไม่ได้กลับไปต้มเส้นบ่ หอมเนื้อหอมมันนะพี่น้องนะ
มันแดด
หยอกกัน ก็มีได้แน่ครับบ่ได้แน่นะครับหาอยากหากินครับแต่วิธีเข้าบ้าน มีทั้งดีใจและเสียใจครับธรรมดานะครับเสียมันได้เลยตลอดบ่มีนะครับบ่แมน บ้าบอมนี่ตั้งไว้แล้วนะครับเนาะชั่วโมงหนึ่งยกเทียหนึ่งนะครับเนาะ เสาฮอตทำได้ยกอยู่สี่เทีย8เทียพี่น้อง ง่ายมอง
ปลาเล็กขึ้นมาแล้วสวยกูเบิ่งว่าปลาเล็กขึ้นมา แล้วแต่ว่าคงหมดแกงขึ้นปลาละ
เดี๋ยวบ่ได้ซ้ำบ่ ปลาบ่ทันได้เอาบ่คุ้งมาหรอก เอาไปแกงใส่ปลา
นั่น
อ้าวนี่นี่นี่ครับนี่
สองตัวเต้นออกเบิดเลยตัวนึง บ่ถือผู้นี่
ผม โดดลงน้ำเลย สองตัวนะครับนะ ตัวถึงตัวจะโตว่าไงนะครับเนาะแต่ความอร่อยนี่หลักล้านพี่น้องนะครับนะนำมาลุ้นมาส้มใบเบิ้งน้ำกันเรื่อยๆครับ
ไป ลงมาปะ
นั่น
ว้าวได้เสย
เอา
ญี่ปุ่นน่ะลุยปลาแล้วอยู่ห้องพ่อเขา
ยกลุยวะ
แดง เอาที่เบ็ดอะไรไปนะ เฮ้ยของตาอัน เดี๋ยวตาอันนู่นตาอันนำมองดูนู่น
ข้างของเพิ่น
โอ้ประมาณจะใส่จะพอหน่อย
คิด ปลาแล้วอยู่มันนั่งพ่อเขาสะดุ้ง
ใส่รองเท้าก่อน
ปลาจอกฝน ปลาจอกฝนอ่ะฝนสิลงอีก
ปลาจอกคนเนาะมันจะตกมาอีกอยู่
จก
ว่ามันแรงกับซัดมันนี่บ่มีดอกแดดจบข่าวแล้ว
ไม่ ซื้อของมาฮอดบ่มีคนฮอดเที่ยงบ่มีไผมาถามหาต้มเส้นจักเจ้า
บรรยากาศฝนตกบ่ว่าได้หยังนะครับขายยาก แล่นไปฮอดบ้านเพิ่นก็ยังบ่อยากซื้อ ขอใหญ่
โอ้ยไงบ่มีหรอก
ตัวเดียว อ่านโอ้ดอกนี่ไหม โอ้
ปาด
ดอก บ่มีหน้าตักบ่มีหน้าตักแล้วเนาะเอาละ ลง
เบิ่งเสียวแก้วให้ ใช่ปะ
ว่าได้เป็นเศร้าไอ้บ่ตาเนี่ยนะ เริ่มมาแล้วครับ โอ้นะครับนะปลากระบอกน้อยนะครับนะ บาทละสำนีจัก20 บาทกับพ่อแล้วนะครับเนาะ อ้าวนะครับ อย่าปล่อยเพิ่นไปน้ำนะครับแล้วมาลุ้นกันไหมครับ
รอบเดียวกันเนี่ยแหละเนาะ
3 3ตอนนี้
นั่งบ่อ่าน ได้มั้ย เปลี่ยนกล้วยแล้วเด้ กล้วยแต่แซ่บ กล้วยหน่อยนึงจ้าว่าแล้วหาเอ้ยโอ้ตับตับดู
คุณเหลือน้ำมูกเหรอคุณจะถือบ่ไอ้เตี้ยถือบ่
สงสัยจะถืออยู่ว่าฟังกันน่ะเพิ่นบ่มาโดนแล้วเนี่ย <laughs> บ่แม่นเข้าแล้วอ่ะ
กันบ่ถือมันมาแล้ว ถือก็ขนาด ถือแล้วหอบไปดูไงไปยกคนเบียด ไปเบิ่งมันก่อน ไปเบิ่งกันเด้อ
หรือว่าเพิ่นลอยกลับบ้านแล้วบ่
ร้อย อยากต้องมาบอกเป็นก็อ่านเนาะ ถือมาเด้อ
เพราะว่าฟังเพิ่นก็บ่มีผู้ยกแม่นว่าเพิ่นกลับเลย ปลาบ่เข้ายกลุย ได้แน่เสียได้แน่ บ่ได้แน่นะครับธรรมดาหาอยากหากิน เดี๋ยวมันได้สุบาทสุบาทที่ยังปลาเขื่อนใหญ่ๆเพิ่นก็บ่แม่นเนาะ ครับเป็นปลาธรรมชาติเท่านะครับเนาะเป็นร่องน้อยๆฝนตกน้ำมากก็สิมีครับตรงนี้น้ำนะครับเนาะ
นั่นมายก 4 โมงกว่า 5 โมง
บ่เน้นหลายนะครับถ้าเน้นได้
บ่ายโมงคืนนี้ไอ้กินข้าวน่ะเที่ยงกว่าคืนกินข้าวน่ะ
อันนี้ฝนก็ย้อยลงมาเรื่อยๆนะครับเนาะตรงนี้คันตกแห้งก็บ่แน่นะครับเนาะน้ำมา ลุ้นกันครับ
เส้นออกหนึ่งตัว เส้นออกซ้ำ ตัวนี้หน่อย
ครับนี่ก็เป็นปลาที่ได้นะครับเนาะหมู่นึงนี่นะครับเนาะครับผม ก็ได้พอสมควรนะพี่น้องเนาะได้หมกสองหมกอยู่นะครับเนาะ ยกเองนะครับวันนี้เนาะ ก็เป็นปลาขาวน้อยเขาเป็นปลากระบอกครับปลาหลาด ปลาปูนะครับเนาะปลาเค็งนะครับที่ได้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับเนาะ ก็ถือว่า บ่เสียแห้งนะครับมื้อนี้นะครับเนาะ นะครับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับมาก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวผมได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งต่อไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ